ราศีกันนะฮะปีนี้สองพันห้ารอยหกสิบเจ็ดเป็นปีแห่งแสงสว่างอากรีสสว่างโลสว่างสดใสสว่างสวย,สวสวยเด้อฮะคนเกิดราศีกันให้คุณไปดูในแคนหน้าคุณจะมีออร่า จะไม่มีการแบบว่าลาหูอมหรือว่าจะไม่มีอะไรดวงดาวอมคุณนะคะเพราะว่าคุณจะเจอกับแสงสว่างสวยงดงามมากนะคะตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียวเออเกิดอะไรกับคุณหรือยังตั้งแต่ต้นปีนะคะคุณจะมีเงินเข้าคุณจะมีข่าวดีคุณจะมีงานใหม่คุณจะมีกัลยาณมิตรใหม่คุณจะมีคุบาอาจาร์ใหม่อะไรอะไรอะไรใหม่ๆนะคะราศีกันคือราศีแห่งแสงสว่างค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จไวมากนะคะจากการคิดพูดทำอ่านเขียนและเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะทุกคนหลัง30เมษายนรวยชุดไม่อยู่เอากนันะคะีค่ะคุณจะรวยชุดไม่อยู่ตั้งแต่30เมษายนงานที่คุณทำอยู่หรืองานใหม่หรืองานใดๆก็ตามทุกคนหลัง30เมษายน ทุกอย่างจะเป็นไปได้ทุกอย่างจะลื่นปืดลื่นปืดลื่นปืดน,น,น,นะคะเจรจาอะไรสําเร็จสําเร็จสําเร็จผู้คนให้การสนับสนุนลุยสุดตัวสุดกําลังการงานการเงินเงินก้อนโตโชคก้อนใหญ่มาแน่นอนฟันยับค่ะเอ้ากรี๊ดนะคะฟินเฟอร์สำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะขอแสดงความยินดีกับชาวรา,ราศีกันนะคะที่คุณแบบว่าไม่มีตำหนิเลยนะคะ ทำไมมันมีความสุขชนี้คะทำนายอะไรไปก็มีความสุขเฟอรอมากนะคะขอสแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะที่ชาวราศีกันคุณรวยแน่นอนชุดไม่อยู่แน่นอนนะคะ